สวัสดีครับ ผม Man motor chanel นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นโซนิคเครื่อง CBR นะครับ 6 เกียร์นะครับ คันนี้รถถือ 2 เล่มนะครับ ท่ออ้วนอเงินนะครับ ล้อโยโกหน้าหลังนะครับ ซี่เงาๆนะครับ สภาพประมาณนี้เลยนะครับ ระบบเบรกหน้าหลังใช้ได้ครบเลยครับ อาร์มยืด TTK นะครับ ดูเรือนไมล์ครับ เรือนไมล์สวยๆ เดี๋ยวมาดูใต้เบาะกันนะครับ คันนี้เป็นระบบน้ำมันหัวฉีดนะครับ เครื่อง CBR หัวฉีดนะครับ ถังน้ำมันปีเนียมนะครับ สวยๆเลย เบาะเอกนะครับ แท้ไม่แท้ดูเอานะครับ เรือนไมล์สวยๆครับ ประมาณนี้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ คันนี้ถือ2เล่มนะครับ ป้ายทะเบียนเป็นของโค้งนะครับ รถอยู่ศรีสะเกษส่งได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ 26,500 บาทนะครับ สภาพนี้ปั้นเกินแน่นอนนะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะครับ ไม่ดังไม่ควัน สนใจทักลิงก์เฟซหน้าโปรไฟล์ TikTok ผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ